พิจารณาเฮ็ดจังได
เป็นได
ไปหน้าพันว่าอันสิท่วมโดง บ้าน
มองท่าจะปูห้องบ่
จ้า
เออ
ผ่านออก
เพิ่นว่าจังได
ลงลอยน้ำไปมันเห็นแกนคนตายนะ
เออ
ลานไปบอกผัวเมียเพิ่นว่าอันขออันบุญนำแม่สองกอง
เพิ่นว่าอันขอโศกขอลาภ
บ้านก็ว่าโอ้ยบ่มีเงินแล้ว ค่ะขอโชคขอลาภนำแน่ ว่าขอเจ้าทั้งพันไห้อยู่เกิดเสียขอนำข่อยจังได
บ่
หลายดอกแล้วก็มาพันไห้ตัว
โอ้เพิ่นบอกนั่นน่ะ
มันนะ
ก็เลย
อยู่ทางเว้นออกวัดเฮา
เพิ่นถามว่าบ้านเจ้ามีวัดหนองดงอยู่บ่เพิ่นว่า
ถามมาสิ
กัน
วัดหนองดง
แม่
ก็
คือวัดดงกุดนะ
ดงกุดเตานี่
ก็เลยบ่ได้ไปพุ่น
อืม
คือมา
บ่แม่นอยู่หันเด้อมันจะมีหม่องหอระฆัง แต่ว่าครูบาอาจารย์เขาไปถมหม่องหอระฆัง สังเกตเมืองหม่องป่าของตายอรไทยนั่นแหละโยมเอ๋ยตายนั่นแหละไปบวชอยู่นั่นหม่องหันมันสิมีทางขึ้นของพญานาคอยู่แต่ว่าเขาถม แต่มอมพรรษาหน่อยก็บ่กล้าบอก เพิ่นขึ้นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาดงกระสู้ได้ เพราะว่าเฮาเปิดทางให้เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่าให้ไปวัดหนองดงแต่ว่าเพิ่นถามซื่อๆนะครับ
เพิ่นถามซื่อๆแสดงว่าเจ้าไปเมืองขุมทางเว้นออกนี่เด้อ
ครับ
ขุมที่กรวดน้ำบางหัน เห็นก็อย่าปาก เพราะว่าคันว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้หรือเฮาขอเพิ่นเพิ่นบ่ทันให้แต่ว่าตอนนี้เฮามีพร้อมกันแล้วเสมอกันแล้ว ไปกรวดน้ำเด้อก่อนจะเข้าพิธี สาธุสาธุเดี๋ยวสิได้นำกัน